สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรินทาพลจันทร์ค่ะ
ผมนายไทเกอร์ดุย
พวกเรามาจากสาขาการจัดการการท่องเที่ยวชั้นปีที่สี่ค่ะ
คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี
มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้นะคะพวกเราอยู่ที่ เจดีย์มหามงคลบัวค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ
Okay, let's go.
ค่ะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของยุค normal นะคะ หรือเรียกว่าช่วงยุคโควิดระบาดนะคะ เราก็อย่าลืมพกเจลล้างมือแล้วก็แมสเอาไว้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเว้นระยะห่างด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมสถานที่นะคะ ดิฉันก็คงขออนุญาตใส่แมสก่อนค่ะ แล้วก็ล้างมือนะคะ
นี่คือเป็นบริเวณที่เราสำหรับจอดรถมอเตอร์ไซค์หรือก็รถยนต์ได้ หรือก็ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า parking lot โอเค
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now.
เจดีย์มหามงคลบัวนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ของพระธรรมวิสุทธิมงคล หรือเรียกว่า หลวงตามหาบัวยนะสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาดค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชน ที่เลื่อมใสในตัวของหลวงตามหาบัวยานค่ะ และสถานที่แห่งนี้นะคะยังเป็นสถานที่จำลองมาจากวัดพระธาตุหลวง ของเมืองเวียงจันทร์ประเทศลาวค่ะ ในเจดีย์กันเลยค่ะ มาเลย ค่ะไฮไลท์ของเจดีย์มหามงคลบัวนะคะ เราจะสังเกตเห็นเจดีย์สีทองตั้งอยู่บริเวณกลางทุ่งนา บริเวณด้านหน้าและด้านข้างของเจดีย์จะล้อมรอบด้วยสระน้ำ สามารถมองเห็นได้จากทางไกลค่ะ
ห้องน้ำหรือก็ห้องสุขาที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า restroom โอเค restroom in the pagoda in the temple.
Like before we go inside to the temple, we have to dress ourselves is properly, normally, uh, us like me. คือก่อนที่เราขึ้นไปในโบราณสถานหรือก็วัดหรือก็เจดีย์เราต้องแต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อยครับ So before we go to we go inside, we have to take off our shoe. คือเราต้องถอดรองเท้าออกก่อนที่จะเราขึ้นไปเจดีย์
ค่ะภายในเจดีย์นะคะจะมีทั้งหมดสี่ชั้นนะคะ ซึ่งชั้นแรกจะเป็นชั้นห้องสมุดนะคะ แล้วแต่ละชั้นจะมีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นชั้นสองนะคะของเจดีย์ซึ่งจะรวบรวมหนังสือธรรมะที่เขียนโดยหลวงตามหาบัวทั้งหมดค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะต้องขออภัยจริงๆค่ะ เพราะว่า เราไม่สามารถเข้าไปได้ค่ะ เพราะว่าเขาล็อกข้างในไว้ค่ะ
I saw you, but now I won't come back around, girl. You're not trying.
When Buddha come inside, we have to pay respects to the Buddha.
ค่ะและนี่ก็เป็นชั้นที่สามของเจดีย์นะคะ จะเป็นชั้นที่มีรูปปั้นเสมือนของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะคะ แล้วก็ชั้นนี้นะคะจะเหมาะสำหรับผู้ที่ภาวนาความเงียบสงบค่ะ ใครที่ต้องการความเงียบสงบก็สามารถมาได้ที่ชั้นสามค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้นไปชั้นสี่ของเจดีย์นะคะ
Girl, it's not like I have to be somewhere right now. Why are you crying?
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นชั้นบนสุดของเจดีย์นะคะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระประธานของหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสา หลวงตามหาบัว และก็หลวงปู่ล่าค่ะ ค่ะส่วนทางด้านหลังนะคะ ที่เป็นเรือนไทยทั้งสองหลังนะคะ ก็จะเป็นกุฏิของพระค่ะ และที่นี่นะคะก็จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ถ้าผู้ใดนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะมาได้ค่ะ บ๊ายบาย